สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เนาะเมื่อวานนะ ได้มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องของกราฟเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นโดยการที่มีการยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน เห็นภาพไหมครับ จากนั้นมีการดึงไส้กลับเกือบหมดแท่งของ day โดยการที่ไม่ได้เป็นการทุบลงมาแต่เป็นการ sideway ลงมาเห็นภาพไหม แล้วกรณีอย่างเงี้ยคือ day เราเห็นแล้วว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy นะครับ สร้างเงื่อนไขให้สร้างสำเร็จ แต่สมบูรณ์ไหมเราบอกไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันดึงไส้กลับเกือบหมดแท่งเลย เพราะฉะนั้นการดึงไส้กลับเกือบหมดแท่งแบบนี้ เราคาดการณ์ว่ามันคือการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่ม เห็นภาพไหมครับ ไม่ล่อ sell เพิ่มที่แนวต้านนี้ จากนั้นดึงไส้กลับเกือบหมดแท่งเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ก็ดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่ได้ชนทิ้งไว้แล้วถูกไหม เพราะตอนแรกที่ได้ชนทิ้งไว้เท่ากับมีการล่อ sell แล้วก็ break ไปทำ high แต่ไม่ไปล่อ sell ที่อีกต้านหนึ่งซึ่งเป็นต้านสำคัญ เพราะอะไรครับ มันคือแนวต้านจุดกลับตัว เพราะฉะนั้นถ้ากราฟไม่ต้องการที่จะยกต่อกราฟจะต้องไม่ไปล่อ sell ที่แนวต้านสำคัญเหล่านี้ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา day เรามองแล้วว่าอีก สี่สิบเก้า นาทีนะครับ ถ้ามันไม่ยอมที่จะยกตัวขึ้นไปทำลายแนวต้านให้ได้ เท่ากับว่า day ก็สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จนะครับ แต่ไม่สมบูรณ์ ถูกไหมครับ จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการทำลายแนวต้านแล้ว แต่เนี้ยมันคือการที่เรามองว่ายกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่มจากนั้นดึงไส้กลับ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วก็กดตัวลงซะมากกว่าอีก ถูกไหม หรือไม่ก็ปิดแท่งเทียนแบบนี้แหละ แบบเป็นจุดกลับตัวเห็นไหมครับ เอาไว้ล่อ buy เพื่อที่ว่าเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาชนรับ ล่อ buy เสร็จก็ทุบเลย เพราะอะไร สร้างจุดกลับตัวให้เห็นนะเห็นครับ ให้คนเห็นว่ามันมีจุดกลับตัวที่จะ buy ได้ เพราะฉะนั้นพอมันมีจุดกลับตัวให้คน buy ปุ๊บกราฟก็จะลงมากดตัวลงมา ให้คน buy จากนั้นพอ buy เสร็จปุ๊บล่อ buy เสร็จก็จะทุบลงมา เพื่อมาสร้าง price action การกลับตัวใหม่อีกทีหนึ่งถูกไหม อันนี้ต้องระวังนะครับ ไม่ไม่ buy ในโซนที่มันเป็นโซน sideway เพราะทั้งโซนเนี้ย sideway มาเหมือนกันเลยเนาะ ไม่ค่อยน่าเล่น นอกจากแท่งที่มันเบรกเมื่อวานเห็นไหมครับ แล้วมันก็ยกตัวขึ้นไป อันนั้นเล่นได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame เอช โฟร์ อ่า time frame เอช โฟร์ เนาะ เมื่อวานแท่งแรกที่เปิดก็อย่างที่ผมได้บอกเนาะ ทุกครั้งที่เราจะ buy อย่างน้อยสุดที่เราจะ buy ได้คืออะไรครับ คือปลายไส้ที่มันหลุด low ของแท่งก่อนหน้า เพราะอะไร อ่า ตรงนี้สมมุติว่าปลายไส้เก่าที่ผมเคยบอก คืออย่างน้อยสุดที่จะ buy ได้ มันจะต้องเป็น low ไส้ของแท่งก่อนหน้าตรงนี้ เพราะอะไรครับ ถ้ามันกดตัวลงมาคุณมีไม้ buy แล้ว แล้วต่อให้มันจะลงไปลึกแค่ไหนก็ช่าง คุณจะมีไม้ buy จากข้างล่างมา มาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่สุดท้ายแล้วไม้จากปลายไส้เนี้ย มันจะมีโอกาสให้คุณกลับมาได้แก้ ถูกไหมครับ แต่เมื่อวานมันไม่ใช่แค่การแก้ สุดท้ายมันกดตัวลงมา ปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าทั้งหมด เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม กดตัวลงมาปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าทั้งหมด แปลว่าสร้างเงื่อนไขให้สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy จากนั้นพอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกเลย เพราะอะไร ชนต้านเสร็จล่อ sell แล้วก็ไล่ล่อ sell อีกสี่ต้าน จนไปทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน จากนั้นดึงไส้กลับ เห็นภาพไหมครับ แล้วแท่งถัดมา แล้วเนี่ยการที่มันดึงมันดึงไส้กลับเพียงเล็กน้อย แต่มันก็ยังอยู่เหนือต้าน แปลว่าอะไร แปลว่ากราฟได้มีการสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์ แต่การสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์แบบนี้ มันก็อาจจะเป็นการหลอกคนเหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่ากราฟได้มีการยกตัวขึ้นล่อ sell เสร็จปุ๊บ เคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้ว เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น เคลียร์ volume ฝั่ง sell อีกที่ล่อมาถูกไหมครับ แต่ได้มีการยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้ด้วย เห็นไหม พอมันชนต้านนี้เสร็จมันก็เบรกขึ้นไปต่ออีกหน่อยนึง เพราะว่าอะไร ต้องการที่จะเคลียร์ เอส แอล ให้หมดด้วยเหมือนกัน จากนั้นดึงไส้กลับ เห็นไหม พอเคลียร์ volume ฝั่ง sell หมดแล้ว ไม่ล่อ sell เพิ่มที่ต้านนี้ จากนั้นดึงไส้กลับ สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จนะครับ แต่สมบูรณ์เพราะว่าเปิดแท่งใหม่มาเห็นไหม ยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงมา ชนรับทำลายรับได้ พอทำลายรับได้เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มาอีกทีนึง ยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ถึงต้านจากนั้นดึงไส้กลับแล้วก็ทุบลงมาเลย แต่การทุบลงมาอันนี้มันไม่ใช่การทุบที่รุนแรงหรือเร็วมาก มันคือการที่ sideway ค่อยๆลงมา ได้เห็นไหมครับ การ sideway ค่อยๆลงมาแบบนี้ ยิ่งถ้า sideway มาใกล้รับเท่าไหร่ รับนี้ยิ่งไม่แข็งแรงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องไม่รีบที่จะ buy เห็นไหมที่แนวรับที่มันถูก sideway ลงมาหา เพราะว่ากราฟเนี่ยตรงเนี้ยมันกินไส้ตัวเองลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมแท่งถัดมากดตัวลงมาทะลุไส้ ทำ low แล้วก็ดึงไส้กลับ แล้วก็แท่งล่าสุดนะครับ แท่งเนี้ยที่มันยังวิ่งอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็รอแค่ว่ามันจะยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วเบรกไป หรือจะกดตัวลงมาทะลุไส้แล้วก็ทุบลงมาใหม่ แค่นั้นเอง แต่ถ้าหากว่ามันจะทำจริงมันควรที่จะยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน ด้วยการที่ล่อ sell เพียงเล็กน้อยแล้วก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นก็ดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงมาชนรับ แล้วก็ทุบในที่สุด เพราะอย่าลืมว่า price action ก็ยังเป็นของฝั่ง sell อยู่ใน time frame day เพราะ time frame day เห็นไหม price action ฝั่ง buy ยังสร้างไม่สมบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นฝั่ง sell ก็ยังแข็งแรงอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ พี เอ sell ตรงนี้คือ พี เอ sell แต่ พี เอ buy ยังสร้างไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น พี เอ sell ยังแข็งแรงอยู่ จนกว่า พี เอ buy จะสร้างสมบูรณ์เมื่อไหร่ เราก็มองว่าโอเค พี เอ sell ถูกถูกทำลายไปแล้วกึ่งหนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะดูคือ ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราไม่ใช่ดูแค่เทรนด์เราไม่ใช่ดูแค่เทรนด์เราต้องดู พี เอ ด้วย ถูกไหม อย่าง เอช โฟร์ ตรงนี้ใช่อยู่ พี เอ buy สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้ว แต่พอมันยกตัวขึ้น มันแค่ล่อให้คนไป sell ถูกไหมครับ ล่อให้คน sell แล้วก็เบรกขึ้นไป ถูกไหมพอเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จ ก็ดึงไส้กลับมากดตัวลงมาย่อลงมา ทีนี้พอย่อลงมาเสร็จคนเห็นจุดกลับตัวคนก็จะคิดว่าเราจะต้อง buy ทีนี้จังหวะที่มันย่อลงมาอย่างเงี้ยมีคนไล่เริ่มไล่ buy ละ เห็นภาพหรือยัง พอมีคนเริ่มไล่ buy แล้ว กราฟก็จะต้องกดตัวลงเรื่อยๆ เพื่อให้คน buy เสียหาย จนสุดท้ายแล้วกราฟก็จะต้องกดตัวลงมาชนแนวรับ เพื่อล่อ buy จริงแล้วก็ทุบ หรืออาจจะกดตัวลงมาชนแนวรับแบบช้าๆ ค่อยๆ ลงมาหาแนวรับ จากนั้นก็ sideway อยู่แถวๆแนวรับ หรือชนแล้วเด้งขึ้นแล้วก็ชนอีก แล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ชนอีก เท่ากับเรียกว่าย่ำราคา ถูกไหมครับ พอกราฟมันย่ำราคาแปลว่าเวลามันทุบ มันก็จะทุบแรงมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระวังที่จะ buy อย่าเพิ่งรีบที่จะ buy อย่างน้อยสุดที่จะ buy ตอนนี้คือปลายไส้นี้ เพราะว่าแนวรับนี้ไม่แข็งแรงแล้วเนาะ อย่างน้อยสุดให้มันกดตัวลงมาชนรับ ผ่านไส้แล้วคุณได้ไม้ buy ยังจะดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าการที่มันชนรับแบบนี้ ด้วยการที่มัน sideway ลงมาล่อ buy เรื่อยๆ เท่ากับมันล่อ buy เยอะ มันล่อ buy เยอะไม่พอถ้ามัน sideway ลงมาหาแนวรับ แล้วมันย่ำราคาที่แนวรับ เท่ากับว่าเวลามันเบรกมันก็ต้องเบรกมาหลายเป็นพันจุดเป็นอย่างต่ำเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Time Frame เอช โฟร์ เพราะว่าตอนแรกเราเห็นแล้ว price action ฝั่ง buy สร้างแล้ว แต่สุดท้าย price action ฝั่ง sell ก็มาสร้างเหมือนกัน เห็นไหมแล้วสมบูรณ์ด้วย แต่แค่ยังไม่แข็งแรง จะแข็งแรงก็ต่อเมื่อกดตัวลงมาทำลายแนวรับนี้ แล้วทำ low ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นผมก็จะ sell เนาะ แล้วใน time frame เอช วัน ล่ะ time frame เอช วัน ชัดเจนมากเลยนะครับว่ามัน sideway ลง ชัดเจนเพราะอะไร ตอนที่มัน break มัน break ขึ้นไปเนี่ย คาดว่ามันคือการเบรกขึ้นไปล่อ sell แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหมอย่าง time frame เอช โฟร์ นะครับ แนวรับมีแนวต้านมีไม่เยอะนะในการล่อ sell เพื่อไปเคลียร์ แต่ time frame เอช วัน เนี่ยมีแนวต้านเยอะมาก เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมครับ ล่อ sell มาแล้ว สิบ แนวต้าน เท่ากับว่าถ้าคนเป็นถ้าคนส่วนใหญ่ไล่ราคากันเขาก็โดนแล้ว สิบ ไม้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาเปิดโซนละ สอง ไม้เท่ากับเขาโดนแล้ว ยี่สิบ ไม้ สุดท้าย ยี่สิบ ไม้กราฟแค่ยกตัวขึ้นมาประมาณ สองถึงสามพัน จุด คนก็ล้างพอร์ตแล้ว หรือไม่ก็ต้องยอม cut เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ให้พอร์ตไปต่อได้ เพราะว่ากลัวว่าพอร์ตจะไม่ไหวถ้าลากกว่ามากกว่านี้ สุดท้ายพอคน cut แล้วหรือ เอส แอล แล้ว กราฟก็มีการสร้าง pattern การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงมาชนรับทิ้งไว้จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วแท่งถัดๆมา sideway ลงมาหาแนวรับเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไม่ถึงต้านดึงไส้กลับ แล้วก็ sideway กดตัวลงมา ล่อ buy แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ดึงไส้กลับ นี่คือเคลียร์ไปเคลียร์กลับทั้งสองทางเลยนะครับ เคลียร์เพื่อให้คนเนี่ยเข้าทางไหนก็โดน คุณ sell เหรอ คุณ sell ไม่เป็นไร ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ให้คุณกลัวจากนั้นดึงไส้กลับ คุณ buy เหรอครับ กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ดึงไส้กลับ เห็นไหมครับ ชัดเจนแล้วก็ sideway ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมแล้วการที่ sideway ลงมาเนี่ยมีการเคลียร์ sell มาเรื่อยๆไหมครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ดึงไส้กลับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ดึงไส้กลับ อย่างต่อเนื่อง แล้ว sideway มาจนถึงใกล้ๆแนวรับนี้ เห็นภาพไหมครับ พอกดตัวลงมาทำไส้ใกล้ๆแนวรับนี้แต่ยังไม่ชน แล้วก็ดึงไส้กลับจากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงแล้วก็ทุบลงมาเลย เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการทำลายแนวรับแบบชัดเจนมากว่า แนวรับเนี่ยถูกทำลายโดยการ sideway กดตัวลงมา ชนรับล่อ buy จากการล่อ buy เสร็จก็ sideway ลงมาหาแนวรับถัดมา เห็นไหมพอ sideway ลงมาหาแนวรับถัดมาล่อ buy มาแล้วสองรับ กราฟก็เลยทุบแล้วจากการทุบก็มีการล่อ buy มาด้วยตรงนี้ แล้วก็ทำลายแนวรับได้ด้วยไม่ไม่มีการดึงไส้กลับนะครับ ดึงไส้กลับแค่เล็กน้อยเห็นไหมจากการที่มัน sideway แบบเนี้ยนี่คือการที่ทำให้แนวรับทุกแนวรับไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาแนวรับไม่แข็งแรงเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไม่เล่นไม้ buy เราจะเล่น sell ต่อเมื่อมันมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน เราก็จะ sell แต่การที่จะ buy เนี่ยรอให้มันมีการชนรับสำคัญก่อน จากนั้นทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราถึงจะหาไม้ buy นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ